โอ้โหวันนี้ มาเห็น หมูผัดกะปิไหลบัวฮะเนี่ยน่าสนใจฮะเดี๋ยวลองชิมกันหน่อย อ่ะ อันนี้ ราดข้าวหนึ่งมีปะ ไม่มีละ อ่านึกว่าไม่มีราดข้าวละ อ่าน้าเล็กจัดแบบนี้แหละ
น้าเล็กได้มาแล้วกล่องละหกสิบบาทนะ หมูผัดกะปิไหลบัวนะก็มีทั้ง เนื้อหมูแล้วก็หมูสามชั้นด้วยนะหมูติดมัน ดูน่ากินเดี๋ยวเราดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง อ่ะมากินข้าวกับน้าเล็กฮะ หมูผัดกะปิไหลบัวเนี่ยหกสิบบาทหนึ่งกล่องนะเดี๋ยวมาชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง เริ่มต้นที่นี่นะฮะ กินแบบนี้เลยหมูสามชั้นกับไหลบัวเลย หืม อื้อหือเคี้ยวกรอบกรอบกรอบ อร่อยเลย นะ ไหลบัวนะ หากินยากแถวเนี้ย กินกับข้าวแล้วกินกับ เนื้อหมูด้วย ชอบตรง กินไหลบัวแล้วมันโอ้โหมันกัดกรึบกรึบกรึบเหนียวเหนียวหนึบหนึบเนี่ยอร่อยเลยนะ รสชาติเผ็ดนิดนึงนะไม่ไม่ได้เยอะนะเห็นพริกแดงๆเนี่ยไม่ได้เผ็ดมากเลย นี่แหละ ก็ซื้อมาจากร้าน น้อยบ้านฉางนะตรงตลาดนัดของเราเนี่ย ก็มีหลากหลายหลายอย่างนะ เล็กชอบไก่กะวานนะ แล้วก็ หมูผัดพริกแกงใต้ก็อร่อยนะ พอดีวันนี้เห็น มี หมูผัดกะปินะ กับไอ้ไหลบัวเนี่ย ชอบเลยก็ต้องจัดสักหน่อยอร่อยฮะนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ